สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอัลตร้ามาราธอนครับ ซึ่งก็คือหนึ่งในการทดสอบความอดทนของมนุษย์ที่ต้องบอกว่า โอ้โห โหดหินที่สุดเลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามนะครับ การวิ่งที่ไม่ใช่แค่ 42 กิโลเมตรนะ แต่เป็น 100 กิโลเมตร หรือบางทีก็มากกว่านั้นอีก แล้วก็วิ่งผ่านภูมิประเทศที่แบบสวยก็สวยจริง แต่ก็โหดสุดๆ ไปเลย อย่างในภาพนี้แหละครับ มีทั้งภูเขาสูงชันๆ ทางลูกรังที่วิ่งลำบาก แถมอากาศก็เดาใจไม่ได้เลย นี่แหละครับ สนามของนักวิ่งอัลตร้าเขาละ แต่เชื่อไหมครับว่ากีฬาที่มันดูจะสุดขั้วขนาดนี้เนี่ยกลับได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ อย่างที่เห็นในกราฟนี้เลยครับ ก็น่าคิดนะคะว่า เอะแล้วอะไรล่ะที่มันผลักดันให้คนมากมายขนาดนี้ อยากจะหันมาท้าทายขีดจำกัดของตัวเองกัน งั้นเรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันต้องใช้อะไรบ้าง ทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจ เพื่อที่จะพิชิตระยะทาง 100 กิโลเมตรให้ได้ โอเคครับ ความท้าทายอย่างแรกเลยที่นักวิ่งอัลตร้าทุกคนต้องเจอ หนีไม่พ้นเรื่องความโหดของภูมิประเทศนี่แหละครับ ซึ่งเบื้องหลังความโหดเนี่ยมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ เรามาดูกันครับ การวิ่งขึ้นเนินกับลงเนินเนี่ยนะครับ มันต่างกันคนละเรื่องเลย คือการวิ่งขึ้นเนินเนี่ยมันเหมือนเราต้องเปิดเครื่องยนต์ให้ทำงานเต็มที่เลยนะ ต้องใช้พลังงานเยอะมาก ในขณะที่การวิ่งลงเนิน มันเหมือนเราใช้ระบบเบรกครับ คอยดูดซับแรงกระแทกเอาไว้ แล้วไอ้การเบรกนี่แหละที่มันสร้างความเสียหายให้กล้ามเนื้อได้มากกว่าที่เราคิดกันเยอะเลย ซึ่งกราฟนี้ก็มายืนยันสิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยครับ จะเห็นเลยว่าแรงกระแทกเนี่ยตอนวิ่งลงเนิน โอ้โห สูงปรี๊ดเลย ส่วนแรงส่งตัวไปข้างหน้าตอนวิ่งขึ้นเนิน ก็สูงเหมือนกัน นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการวิ่งลงเนินถึงทำลายกล้ามเนื้อได้เยอะมาก ทั้งๆที่เรารู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยกว่าวิ่งขึ้นเนินซะอีก แต่ว่ามันมีเรื่องที่น่าประหลาดใจกว่านั้นอีกครับ คือจากการวิจัยเนี่ยเขาพบว่าความชันที่ร่างกายเราใช้พลังงานได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด กลับกลายเป็นการวิ่งลงเนินที่ความชันติดลบ 20%ครับ น่าทึ่งมาก เอาละครับ มาถึงความท้าทายที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของการเติมพลังงานครับ การจัดการเรื่องน้ำเรื่องอาหาร ตลอดการวิ่งหลาย ๆ ชั่วโมงเนี่ยทำยังไงให้ไม่น็อกไปซะก่อน มันเหมือนการเดินบนเส้นลวดเลยนะครับ และอันตรายหลักๆ เลยนะครับ ก็คือภาวะที่เรียกว่าไฮโปนาทรีเมีย หรือภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ มันเกิดขึ้นเมื่อระดับโซเดียมในเลือดของเราเนี่ยมันเจือจางเกินไป และสาเหตุหลักๆ เลยนะ ก็มาจากการดื่มน้ำมากเกินไปนี่แหละครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิด ดื่มน้ำมากไปก็อันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกัน ถ้าเราซูมเข้าไปดูในระดับเซลล์นะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ภาพซ้ายคือเซลล์ปกติของเรา แต่พอโซเดียมในเลือดมันต่ำมากๆ น้ำจะทะลักเข้าไปในเซลล์จนมันบวมเป่งเลยค่ะ แล้วลองนึกดูสิครับว่าถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในสมองของเรา โอ้โห อันตรายสุดๆ เลยค่ะ โอเค เรารู้ปัญหาและความท้าทายกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูทางออกกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเขาแก้ปัญหากันยังไง แน่นอนว่ามันต้องเริ่มจากการเตรียมร่างกายให้พร้อมสุดๆ ผ่านการฝึกซ้อมที่ยาวนานเป็นเดือนๆครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแผนการซ้อมสำหรับระยะ 10 กิโลเมตร มักจะใช้เวลาประมาณ 16 สัปดาห์ครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 4 ช่วงหลักๆ อย่างที่เห็นเลย ก็คือเริ่มจากการวางรากฐานให้แน่นก่อนในช่วงแรก แล้วก็ค่อยๆ สร้างฐานความอึด ความทนทานขึ้นมา จากนั้นก็พัฒนาความฟิตให้ถึงขีดสุด และช่วงสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือการลดความหนักของการซ้อมลง หรือที่เรียกว่า taper เพื่อให้ร่างกายเรา fresh ที่สุดในวันแข่งจริงค่ะ แต่การซ้อมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การออกไปวิ่งยาวๆ อย่างเดียวนะครับ มันยังมีองค์ประกอบอื่น ๆ ที่สำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมวิ่งขึ้นลงเนินซ้ำๆ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งเฉพาะทาง การเล่น weight training อย่างท่า squat เพื่อเสริมกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การซ้อมแผนการกิน การเติมพลังงานระหว่างวิ่งนี่แหละครับ รวมไปถึงการพักฟื้นที่เพียงพอ เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซม และพัฒนาขึ้นไปอีก และแล้วก็มาถึงจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือวันแข่งจริงครับ วันที่แผนทุกอย่างที่เราวางมาอย่างดิบดี ต้องมาเจอกับสถานการณ์จริง ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับว่า taper หรือการลดการซ้อมลงเนี่ยสำคัญมาก มีผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งเขาพูดได้ดีมากเลยครับ เขาบอกว่ายอมซ้อมน้อยไปนิดหน่อย ยังดีกว่าไปแข่งในสภาพที่ซ้อมหนักเกินไปแม้แต่นิดเดียว คือการไปถึงเส้นสตาร์ทด้วยร่างกายที่สด ฟื้นตัวเต็มร้อยเนี่ยมันคือหัวใจเลยครับ ทีนี้ถ้าว่ากันตามแผนตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะ นี่คือแนวทางการเติมพลังงานที่นักวิ่งส่วนใหญ่วางเป้าไว้ครับ คือต้องกินคาร์โบไฮเดรตให้ได้ 40-90 กรัมต่อชั่วโมง โซเดียมอีกประมาณ 250 มิลลิกรัมต่อชั่วโมง แล้วก็ดื่มน้ำหรือของเหลวอีกประมาณ 470-710 มิลลิลิตรต่อชั่วโมง แต่ก็นั่นแหละครับ ในความเป็นจริง แผนมันพังได้เสมอ อย่างที่นักวิ่งรุ่นพี่คนนี้บอกเลย แผนของคุณจะพัง ให้กินสิ่งที่คุ้นเคย อย่าไปฝืน กินอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันน่ากิน ได้กลิ่นแล้วหอม ดูแล้วน่าอร่อย เนี่ยแหละครับคือจุดที่ศิลปะของการปรับตัว และการฟังเสียงร่างกายตัวเอง มันสำคัญกว่าแผนที่วางมาเป๊ะๆซะอีก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปก็คือ ทักษะที่แท้จริงของนักวิ่งอัลตร้าเนี่ย มันคือการหาจุดสมดุลให้เจอ ระหว่างวิทยาศาสตร์ของการเตรียมตัว กับศิลปะของการปรับตัวในสถานการณ์จริงครับ
สุดท้ายนี้มีคำพูดหนึ่งของ Rex Pace ที่ผมว่ามันสรุปแก่นของกีฬานี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่าการผลักดันร่างกายให้เกินขีดจำกัดที่เคยคิดว่าทำได้น่ะ มันง่าย แต่ส่วนที่ยากจริง ๆ คือการผลักดันตัวเองให้ไปไกลกว่าที่ใจมันอยากจะยอมให้ไป นั่นแหละคือทั้งหมดของการวิ่งอัลตร้า มันคือการแนะนำให้เรารู้จักตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ก็น่าคิดนะครับว่าอะไรที่ทำให้คนเราอยากออกไปท้าทายตัวเองขนาดนี้ บางทีคำตอบทั้งหมดมันอาจจะอยู่ในประโยคนี้ก็ได้ครับ